เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ในฐานะคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ย ยิ่งเราพยายามสั่งงานแบบละเอียดเท่าไหร่ ลูกน้องก็ยิ่งเหมือนจะรอแต่คำสั่ง ยิ่งควบคุมทุกอย่าง ทีมก็ยิ่งเงียบ ไม่กล้าเสนอไอเดียอะไรเลย หรือที่หนักกว่านั้นคือ ยิ่งเราเก่งอยู่คนเดียว แบกทุกอย่างไว้คนเดียว ทีมก็ดูเหมือนจะไม่โตเลยคำถามพวกนี้ผมว่ามันจี้ใจดำผู้นำหลาย ๆ คนเลยนะครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่า ผู้นำยุคใหม่ที่จะพาองค์กรไปรอดในโลกที่หมุนเร็วขนาดนี้ ต้องเก่งเรื่องอะไรกันแน่ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะคุยกัน มาจากบทความที่เฉียบคมมากครับ ชื่อว่า The Enabler Essential Skills for Modern Leadership โดย Management MVP ครับ
เออเรื่องนี้จริงเลยค่ะ มันเห็นภาพชัดมากว่าโลกของการทำงานมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เมื่อก่อนข้อมูลความรู้จะรวมศูนย์อยู่ที่หัวหน้า แต่ตอนนี้ไม่ใช่ คนทำงานยุคใหม่เขามีความสามารถเฉพาะทาง เข้าถึงข้อมูลได้เองจากทุกที่ทั่วโลก และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือพวกเขาไม่ได้ต้องการแค่คำสั่งว่าต้องทำอะไร แต่โหยหาความหมายว่าสิ่งที่ทำอยู่มันสำคัญยังไง นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้บทบาทของผู้นำต้องอัปเกรดครั้งใหญ่เลยค่ะ
อัปเกรดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ จากสมัยก่อนที่เป็น boss หรือเจ้านายที่เน้นสั่งกับควบคุม ขยับมาเป็น leader หรือผู้นำที่เน้นการให้ทิศทาง แต่บทความนี้บอกว่าแค่นั้นยังไม่พอค่ะ ปัจจุบันต้องไปให้ถึงการเป็น enabler
Enabler
หรือผู้ส่งเสริมและเปิดโอกาส ซึ่งนี่แหละค่ะคือหัวใจที่เราจะมาขุดคุยกันวันนี้เลย
น่าสนใจมากครับคำว่า enabler งั้นเรามาเริ่มกันที่ทักษะชุดแรกที่บทความบอกว่าเป็นเหมือนฐานรากเลย นั่นคือด้านคิดความคิดและการสื่อสาร โดยทักษะแรกคือ strategic thinking หรือการคิดเชิงกลยุทธ์ แต่มีประโยคหนึ่งที่ผมอ่านและสะดุดเลย เขาบอกว่าผู้นำยุคใหม่ไม่ใช่คนที่แก้ปัญหาเก่งที่สุด แต่คือคนที่ตั้งคำถามได้ถูกที่สุด ฟังดูขัดๆกันนิดหน่อยนะครับ ปกติเราจะคิดว่าผู้นำต้องแก้ปัญหาเก่งที่สุดสิ
ใช่ค่ะ ตอนแรกอาจจะฟังดูแปลกๆ นิดนึง
ครับ
แต่พอคิดตามแล้วมันลึกซึ้งมาก เพราะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งอาจทำให้เราติดกับดัก คือแค่คอยวิ่งดับไฟไปเรื่อยๆ ไฟไหม้ตรงนี้ก็ไปตรงนี้ แต่ไม่เคยได้กลับมาคิดเลยว่าทำไมไฟถึงไหม้ที่เดิมซ้ำ
อ๋อ
ๆ การตั้งคำถามที่ถูกที่สุด คือการตั้งคำถามที่พาเราไปแก้ที่ต้นตอของปัญหาจริง ๆ ค่ะ
อืมฮึ
ลองนึกภาพทีมการตลาดที่มัวแต่วิ่งตามโปรโมชั่นลดราคารายวัน ซึ่งมันคือเรื่องเร่งด่วนใช่ไหมคะ
ฮะ
จนลืมไปว่าเป้าหมายใหญ่ของไตรมาสคือการสร้าง brand awareness ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ผู้นำที่เป็น enabler จะต้องตั้งคำถามว่าแคมเปญนี้จะช่วยให้คนจดจำแบรนด์เราในระยะยาวได้อย่างไร ไม่ใช่แค่แคมเปญนี้จะทำยอดขายวันนี้ได้เท่าไหร่ เห็นความต่างไหมคะ
อืม
มันคือการชวนทีมให้เงยหน้าขึ้นมาจากงานตรงหน้า แล้วมองไปที่ภาพใหญ่ด้วยกัน
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเปลี่ยนจากการเป็นนักดับเพลิง มาเป็นสถาปนิกที่ออกแบบตึกไม่ให้ไฟไหม้ง่ายๆ ตั้งแต่แรกอะ่ะ ซึ่งการมองเห็นภาพใหญ่ได้เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าสื่อสารให้ทีมเข้าใจไม่ได้ ภาพนั้นก็คงอยู่แค่ในหัวของเราคนเดียว ใช่ไหมครับ เรื่องการสื่อสารนี่มันสำคัญขนาดไหนครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ และมันเชื่อมโยงกันโดยตรงเลย ซึ่งก็คือทักษะถัดไป communication and clarity หรือการสื่อสารที่ชัดเจน บทความบอกว่าต้นตอของปัญหาในทีมส่วนใหญ่ ไม่ใช่เรื่องคนไม่เก่งนะคะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นเรื่องความไม่ชัดเจนจากผู้นำนี่แหละค่ะ มีประโยคเด็ดในบทความที่ดิฉันชอบมาก เขาบอกว่า ความชัดเจนคือของขวัญที่ดีที่สุดที่ผู้นำจะให้ทีมได้
โห คมมากเลย ความชัดเจนคือของขวัญ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันมีความเสี่ยงไหมครับ ที่การให้ความชัดเจนมากเกินไป จะกลายเป็นการ micromanage หรือไปจำกัดความคิดสร้างสรรค์ของทีม แบบว่าบอกทุกอย่างจนทีมต้องไม่คิดอะไรเองเลย เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คือจุดที่ผู้นำหลายคนพลาดเลย ความชัดเจนที่บทความพูดถึง ไม่ใช่การบอกว่าต้องทำอย่างไร หรือ how แบบจับมือทำทุกขั้นตอน แต่คือการบอกว่าเราจะไปที่ไหน หรือ what และทำไมที่นั่นถึงสำคัญ หรือ why ให้ชัดเจนที่สุด ผู้นำต้องให้เขาเรียกว่าขอบเขตของสนามเด็กเล่นที่ชัดเจน
สนามเด็กเล่น
ใช่ค่ะ เช่น เป้าหมายคืออะไร งบประมาณเท่าไหร่ deadline เมื่อไหร่ อะไรคือสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด แต่ข้างในสนามเด็กเล่นนั้นน่ะ ทีมมีอิสระเต็มที่ที่จะเลือกเครื่องเล่นและวิธีเล่นของตัวเอง ถ้าทีมยังต้องคอยเดาใจอยู่ตลอดว่า หัวหน้าจะเอาอะไรกันแน่ หรือต้องคอยถามซ้ำๆว่าแบบนี้โอเคไหมคะ นั่นเป็นสัญญาณว่าผู้นำยังให้ของขวัญชิ้นนี้ได้ไม่ดีพอค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือสร้างกรอบที่ชัดเจน แต่ให้อิสระข้างในกรอบนั้น พอพูดถึงเรื่องการสื่อสาร การเดาใจ มันก็พาเราไปสู่เรื่องที่ลึกกว่าแค่เรื่องงานแล้วนะครับ มันคือเรื่องคน ซึ่งบทความก็พูดถึงทักษะชุดถัดไปที่น่าสนใจมาก คือ self awareness and emotional intelligence การเข้าใจตัวเองและเข้าใจคนอื่น
ใช่เลยค่ะ มันคือการขยับจาก IQ มาสู่ EQ ทักษะนี้มี 2 มิติที่สำคัญมาก มิติแรกคือการส่องกระจกมองตัวเองก่อนหรือ self awareness ผู้นำต้องรู้ว่าจุดแข็งตัวเองคืออะไร จุดอ่อนคืออะไรที่ต้องระวัง และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องรู้ว่าอารมณ์ของตัวเองในแต่ละวัน มันส่งผลกระทบต่อบรรยากาศของทีมอย่างไรบ้าง
พอฟังแบบนี้แล้วนึกออกเลยครับ สมัยก่อนเคยมีหัวหน้าที่ ถ้าวันไหนเขาอารมณ์ไม่ดีมาตั้งแต่เช้า วันนั้นทั้งทีมจะแทบไม่กล้าคุยอะไรกันเลย บรรยากาศในห้องประชุมจะตึงเครียดมาก งานที่ควรจะเดินหน้าก็ไม่เดินเพราะทุกคนกลัวโดนลูกหลง มันบั่นทอนมากจริง ๆ ครับ
นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ผู้นำที่ขาด self awareness จะกลายเป็นเหมือนตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ของทีม วันนี้อารมณ์ดีก็แบบหนึ่ง พรุ่งนี้อารมณ์ร้ายก็อีกแบบหนึ่ง ทีมจะรู้สึกไม่ปลอดภัย และคาดเดาอะไรไม่ได้เลย ส่วนมิติที่ 2 คือการหันออกจากกระจกไปมองคนอื่น หรือ emotional intelligence คือการอ่านอารมณ์ของทีมให้ออก ต้องสังเกตและรับรู้ได้ว่า ตอนนี้ใครในทีมกำลังหมดไฟ ใครกำลังสับสน หรือใครที่ต้องการการสนับสนุนเป็นพิเศษ ไม่ใช่แค่การสั่งงานอย่างเดียว บทความสรุปไว้น่าสนใจว่า ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิดพลาด แต่คือคนที่มีวุฒิภาวะพอที่จะจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ และเข้าใจอารมณ์ของคนรอบข้าง เพื่อสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยและน่าทำงานให้กับทีมค่ะ
การเข้าใจคนก็คงไม่พอถ้าเรายังยึดติดกับวิธีคิด หรือวิธีการทำงานแบบเดิมๆ ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็นำเรามาสู่ทักษะที่สำคัญมากอีกข้อหนึ่ง คือ adaptability and learning mindset การปรับตัวเร็ว และมีทัศนคติที่พร้อมเรียนรู้
ถูกต้องค่ะ ในยุคนี้ไม่มีสูตรสำเร็จใดที่ใช้ได้ตลอดไป สิ่งที่เคย work เมื่อปีที่แล้ว ปีนี้อาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วก็ได้ สิ่งสำคัญที่บทความเน้นย้ำคือ การที่ผู้นำกล้ายอมรับกับทีมอย่างเปิดเผยว่า เรื่องนี้ฉันก็ยังไม่รู้ทั้งหมดเหมือนกัน แต่ฉันพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพวกคุณ ทัศนคติแบบนี้ทรงพลังมากนะคะ
มันทรงพลังยังไงครับ การที่ผู้นำยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ มันจะไม่ทำให้ดูอ่อนแอในสายตาลูกน้องเหรอ
กลับกันเลยค่ะ มันคือการแสดงความแข็งแกร่งในรูปแบบใหม่ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยทางใจ หรือ psychological safety ขึ้นมาในทีม เมื่อทีมเห็นว่าแม้แต่ผู้นำยังไม่กลัวที่จะยอมรับว่าไม่รู้ และพร้อมจะเรียนรู้ พวกเขาก็จะกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ ๆ กล้าที่จะเสนอไอเดียที่อาจจะดูบ้าๆในตอนแรก และที่สำคัญคือ กล้าที่จะทำผิดพลาดแล้วเรียนรู้จากมัน เพราะพวกเขารู้ว่าที่นี่ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ผู้นำที่มี learning mindset จะเปลี่ยนคำถามในทีมจากใครทำผิด ไปเป็นเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างค่ะ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่า ทักษะทั้งหมดที่เราคุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นการคิดภาพใหญ่ การสื่อสารให้ชัด การเข้าใจคน และการพร้อมเรียนรู้ มันเหมือนเป็นส่วนประกอบที่ค่อยๆ ปูทางมาสู่ทักษะสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ เหมือนเป็น skill บอสใหญ่เลย นั่นคือ empowering and trust การมอบอำนาจและสร้างความไว้วางใจ
ใช่เลยค่ะ นี่คือจุดสูงสุดของการเป็น enabler อย่างแท้จริง มีประโยคนึงในบทความที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมาก เขาบอกว่าความสำเร็จของผู้นำยุคใหม่ ไม่ได้วัดจากจำนวนงานที่ตัวเองทำได้ แต่วัดจากจำนวนคนที่คิดเองได้ในทีม
ประโยคนี้เปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ จากเดิมที่ผู้นำอาจจะภูมิใจว่าตัวเองเก่งทำงานได้เยอะ แก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง กลายมาเป็นว่าความสำเร็จคือการทำให้ตัวเองไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะทีมสามารถเดินหน้าได้โดยตัวเอง
มอบอำนาจหรือ empowering ไม่ใช่แค่โยนงานไปให้ทำนะคะ ไม่ใช่แค่ delegation แต่คือการมอบหมายงานพร้อมกับอำนาจในการตัดสินใจที่เหมาะสมไปด้วย มันคือการให้เป้าหมายที่ชัดเจน ให้ทักษะที่จำเป็น แล้วถอยออกมาเพื่อให้ทีมได้ใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ และสิ่งที่จะทำให้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ก็คือรากฐานที่เรียกว่า ความไว้วางใจหรือ trust ผู้นำต้องเชื่อใจทีมก่อน แล้วทีมถึงจะแสดงความรับผิดชอบออกมาอย่างเต็มที่ บทความชี้ให้เห็นชัดเจนว่า ทีมที่ได้รับความไว้วางใจจะมีความเป็นเจ้าของและความรับผิดชอบสูงกว่าทีมที่ถูกควบคุมอย่างมหาศาล
จริงด้วยครับ นึกถึงตัวเองเวลาได้รับความไว้วางใจให้ทำโปรเจกต์สำคัญสำคัญ เราจะรู้สึกอยากทำให้มันดีที่สุด เกินกว่าที่เขาคาดหวังไว้ด้วยซ้ำแต่ถ้าโดนควบคุมทุกฝีก้าว มันจะรู้สึกเหมือนแค่ทำงานให้เสร็จๆไปวันๆ
นั่นแหละค่ะ คือพลังของความไว้วางใจ ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาสู่บทสรุปที่ทรงพลังที่สุดในบทความ เขาเขียนไว้ว่า ผู้นำยุคใหม่ไม่ได้ทำให้คนเก่งขึ้นเพราะความกลัว แต่ทำให้คนเก่งขึ้นเพราะความเชื่อใจ นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากการปกครองด้วยอำนาจ มาสู่การนำด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมอย่างแท้จริงค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้วเหมือนได้คู่มือการเป็นผู้นำแห่งศตวรรษที่ 21 เลยนะครับ ถ้าให้สรุปสั้นๆ ถึง 5 ทักษะสำคัญของผู้นำแบบ Enabler ที่เราคุยกันมาก็คือ 1. การคิดเชิงกลยุทธ์ มองภาพใหญ่และตั้งคำถามให้ถูก 2. การสื่อสารให้เกิดความชัดเจน ไม่ใช่ความสับสน 3. การเข้าใจตัวเองและเข้าใจอารมณ์ของทีม 4. การเปิดใจเรียนรู้และปรับตัวอยู่เสมอ และสุดท้าย 5. การมอบอำนาจและสร้างความไว้วางใจ โดยวัดความสำเร็จจากการเติบโตของทีม
และมีอีกประเด็นที่น่าสนใจปิดท้ายในบทความค่ะ เขาชี้ว่าการเป็นผู้นำแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าเสมอไป ทุกคนสามารถเป็นผู้นำในบทบาทของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้นำทางความคิดในทีมเวลาประชุม เป็นผู้นำโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หรือเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่ตัวเองรับผิดชอบ เพราะภาวะผู้นำที่แท้จริงมันเริ่มต้นจากวิธีคิด และวิธีทำงานของเราในทุกๆวัน ไม่ใช่จากตำแหน่งที่แปะอยู่บนนามบัตรค่ะ
เป็นมุมมองที่เปิดกว้างและน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนทำงานทุกคนได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้บทความได้ทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด 3 ข้อที่คมคายมาก เพื่อให้เราได้นำไปขบคิดต่อกับตัวเองและทีม ผมอยากจะฝากคำถามนี้ว่าให้ลองไปคิดกันดูครับ ข้อแรก ทุกวันนี้ทีมต้องพึ่งพาเราในการคิด หรือแค่รอคำสั่งจากเรา ข้อ 2 เรากำลังสร้างความชัดเจน หรือกำลังสร้างความกดดันให้กับทีม และข้อสุดท้ายที่ท้าทายมาก ถ้าเราหายไปจากทีม1เดือน ทีมจะยังเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ หรือจะหยุดชะงัก
คำตอบของคำถามเหล่านี้น่าจะเป็นกระจกสะท้อนบทบาทผู้นำของเราได้ดีที่สุดนะคะ และอยากจะปิดท้ายด้วยแนวคิดที่ทรงพลังมากจากบทความนี้ค่ะ ว่าผู้นำที่แท้จริงไม่ได้ยืนอยู่ข้างหน้า ทีมเพื่อชี้นำเสมอไป แต่คือคนที่พร้อมจะสลับไปยืนอยู่ข้างๆทีม เพื่อคอยสนับสนุน และบางครั้งก็ต้องถอยไปยืนข้างหลัง เพื่อคอยผลักดันให้ทีมได้เปล่งประกายและเติบโตไปด้วยกันค่ะ